ท่ามกลางความไม่ชัดเจนว่าจะเอาพรรคกล้าธรรมมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลอนุทินหรือไม่นะคะตลอดทั้งวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินทางเข้าออกทำเนียบรัฐบาล2รอบค่ะตอนเช้าเดินทางมาเข้าทำเนียบแล้วก็ขึ้นไปไหว้องค์นรสิงห์บนตึกไทยคู่ฟ้าหลังจากนั้นเดินทางออกจากทำเนียบไปก่อนนะคะตอนบ่ายเนี่ยกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาล รอบนี้ขึ้นไปพักบนห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้า อยู่บนนั้นนานนับชั่วโมงอะค่ะก่อนจะเดินทางออกจากทำเนียบซึ่งจนถึงเวลานี้ยังไม่รู้ค่ะว่านายอนุทินเนี่ยเดินทางไปไหนเพราะว่าก็ไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการเอาไว้นะคะ แต่คาดการว่าน่าจะเดินทางไปที่ภูแมนซอยรางน้ำหรือเปล่าคาดการอีกแล้ว ท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาจจะมีการพูดคุยหารือกับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหรือไม่นะคะแหล่งข่าวจากแกนนำพรรคภูมิใจไทยบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมอาจจะมีทางเลือกอยู่2ทางค่ะก็คือ1ให้พรรคกล้าธรรมร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพและป้องกันอุบัติเหตุทางการเมืองในอนาคต ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คืออาจจะตัดพรรคกล้าธรรมออกจากการเป็นพรรคการเมืองร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะจากสาเหตุก็คือมันมีความกังวลใจเรื่องคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหากมีการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาแล้วมีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วพบว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแบบนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่แต่งตั้งก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะและสุดท้ายมันจะไปซ้ำรอยเดิมกรณีเดียวกันกับนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือกรณีที่พรรคกล้าธรรมเข้ามาเจาะฐานบ้านใหญ่หลายพื้นที่สำหรับการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาซึ่งถือว่าพื้นที่นั้นๆนะคะเป็นฐานเสียงเดิมของพรรคภูมิใจไทยอะไรบ้างสุพรรณบุรีนครศรีธรรมราชพัทลุงก็ใช่สุราษฎร์ธานีก็ด้วยนั่นทำให้มีความไม่พอใจความไม่สบายใจจากคนในพรรคเกิดขึ้นแล้วก็กลัวว่าถ้าปล่อยให้พรรคกล้าธรรมโตไปกว่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ
ครับ ขณะที่สถาบันพระปกเกล้าครับเผยแพร่ปฏิทินทางการเมืองนะครับหลังการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ครับคาดการณ์ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนี้จะเป็นช่วงที่กกต.พิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายใน 60 วันนะครับ เป็นไปตามกรอบของกฎหมายหรือกกต.จะประกาศภายใน 9 เมษายนที่จะต้องรับรองผลการเลือกตั้งอย่างน้อย95%ครับนอกจากนี้คาดการณ์ครับว่าสภาชุดที่ 27 เนี่ยจะเข้ารายงานตัวช่วงวันที่ 10 ถึง 16 เมษายน สงกรานต์พอดีนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเปิดสภาแล้วก็เข้าสู่วาระการเลือกประธานสภาและรองประธานสภาครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้นะครับว่าจะต้องดำเนินการภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งครับ
จากนั้นค่ะสักประมาณต้นเดือนพฤษภาคมประธานสภาผู้แทนราษฎรกำหนดนัดวันประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนขั้นตอนจากนั้นก็คือระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนจะเป็นช่วงของการพิจารณาจัดตั้งครม.และนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายค่ะก่อนจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ครม.ใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณตนโดยไม่มีกำหนดเงื่อนไขเวลา เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าช่วงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละค่ะรัฐบาลชุดใหม่ถึงจะสามารถเริ่มแถลงนโยบายขับเคลื่อนประเทศต่อรัฐสภาได้ซึ่งจะต้องดำเนินการภายใน 15 วันนับจากวันที่เข้ารับตำแหน่งค่ะ